มอบรางวัลอะไรมาให้ โอ้โห มากับมึงรางวัลดีวะไอ้ขวด
อ่ะฮะ
แต่นี่มึงรับงานมึงต้องเอากูมานะ
<laughs> พ่อจะให้มาเปล่า
อะ
พ่ออะ
ไม่เป็นไรแล้วกูเคลียร์ได้เดี๋ยวกูลาออกจาก พรเทพไปอยู่กับนฤพลไง
พรเทพอะของงานเต็มเดือนผมว่าเดือนหนึ่งมีแค่งานสองงานถ้าพ่อลาออกไปอยู่กับผมมาทำไง
ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแล้วกูลาออกวันนี้
เออ
พรุ่งนี้ไปสมัครใหม่
<laughs> ได้เหรอ
อ้าวจะไม่ได้มันต้องรับกูอยู่แล้ว
<laughs> ร้องให้ท่านผู้ชมมาฟังหน่อย
เดี๋ยวจะว่าร้องไม่ได้
อ่าฮะ
เฮ้ยสมพรโอ้โหตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย
ได้ฟัง นฤพ
กูเนี่ยเหอะมานั่งบ่นอยู่ตรงนี้เลยสมพร
ล
เป็นยังไงมั่งเนี่ยเหอะงานการทำเสร็จยังเนี่ยไอ้พร
อวยพ
เดี๋ยวพ่อตีแล้วมึง
ร
เออ
ยังไม่ได้ทำเลย
มึงก็รีบไปทำสิ
สมพรไปเร็ว
ร้อง
ไปแล้วงานจะ
ไปเลยเหรอ
ไปทำงาน
อ๋อไป
จะเปิดโอกาสให้กูมั่งไหมไอ้สัตว์
เปิดโอกาสอะไรพ่อ
ดีนะด่าสัตว์
ฮะ
ยังเลือกเป็นตัวอะไรได้บ้างไทเฮียเนี่ยตัวเดียวนะ
เอาแล้วถ้าเขาให้เลือกแกจะเลือกเป็นอะไร
เป็นตะกรวด
ตะกรวดก็เหมือนกัน
กูยังไม่ได้ร้องเลยเมิร์ฟวอน
แกจะ
อะไร
ให้
ร้องเหรอ
กูร้องมั่งสิกูเอาไอ้เวรกูลิเกนะไม่ได้มาขายโป่ง
พ่อโถพ่อ แกแก่ป่านนี้แล้วไม่ต้องร้องแล้ว
เอาลิเกแก่ไม่มีหัวใจง่าย
ไปร้องพ่อโถ
โธ่
ร้องให้พ่อร้องหน่อยพ่อร้องหน่อย
เดี๋ยวจะว่าตะยนร้องไม่เป็นหรือไงมาอยู่พรเทพไปร้องเจาะเจาะเดี๋ยวจะมาหากินกับนฤพลมาเกาะกินมันต้องเปล่งเสียงหน่อยเดี๋ยวจะว่าร้องไม่เพราะ
เออ
ครับผมฟังพ่อยนต์ร้อง เป็นครั้งสุดท้ายเลยครับผม
ฟัง เดี๋ยวถีบ ได้ฟังนฤพลร้องอวยพร
แหมลูกคอเป็นไง
โอ้ตบมือกันเกลียวเลยอ่ะ
เขาร้องนะเป็นกลอน ริเก สนุกสนานฮาเฮง มาชมลิเก ลูกหลาน
ครับผม
ขอให้พรคุณพระ นั้นจงลอยเรือน ขึ้นอยู่เต็มเรือนเจ้าของงาน
ใครปรบมือดังขอให้รวยรวยรวยนะครับท่านผู้ชมครับ
สาธุ
เป็นพรของพรประโยชน์พรทวีที่มอบให้คณะเจ้าภาพนะครับ
ร้องเป็นพระเอกเลยแก เฮ้ย
ต้องก็เป็นลิเกต้องก็เป็นตลกไม่เคยร้องเละเทะ
ครับพ่อ
ร้องเพราะอย่างนี้เนี่ยร้องดีไหม
ร้องดี
ดี
เนี่ยกูน่าจะได้อีกนะเนี่ย
ฮะ
ฮะ
นี่
เขาให้แล้ว
เอา
เออ
นี่พ่อได้แบงค์500ด้วย ใครให้รางวัลภาพยนตร์แบงค์500นะฮะ
พ่อโถ
ครับผม
ครับผม
วันงานเราจะให้ขึ้นทอดผ้า
เฮ้ย
เขาให้1,000